ชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่โชคชะตาเปิดทางให้เห็นโอกาสทางการเงินอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพียงแค่ได้รายได้แบบพอใช้ แต่มีแนวโน้มจะเป็นช่วงที่เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนรู้สึกว่ามีเหลือใช้ เหลือเก็บจริงๆ แต่ไม่ใช่ว่าจะมายกแผงโดยไม่ต้องทำอะไรเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นผลจากการเตรียมตัว การเปิดรับโอกาส และการตัดสินใจที่ฉลาดในช่วงเวลาที่เหมาะสม ดังนั้น ถ้ารู้สึกว่าโชคดี อย่าเพิ่งปล่อยให้ความตื่นเต้นนำพาไปสู่ความประมาท ต้องรักษาวินัยทางการเงินควบคู่ไปด้วย การงานปีนี้จะมีโอกาสให้คุณได้รับผิดชอบงานใหญ่ งานที่เห็นผลเป็นตัวเงินหรือผลงานที่คนอื่นจดจำได้ คนที่ทำงานประจำอาจได้เลื่อนขั้น หรือได้รับโปรเจกต์ที่ทำให้ชื่อเสียงโดดเด่น ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์จะมีงานที่จ่ายดีเข้ามาเป็นช่วงๆ ให้ระวังการรับงานที่มากเกินตัว จนทำให้คุณไม่มีเวลาพัก อย่ากลัวที่จะใช้คำว่า ไม่ เมื่อเห็นว่างานนั้นจะฉุดให้คุณเสียทั้งคุณภาพและสุขภาพ การร่วมมือกับคนที่มีทักษะเติมเต็มกัน จะได้ผลดีกว่า พยายามทำทุกอย่างเอง และถ้ามีโอกาสขยายธุรกิจ ควรสำรวจตลาด ชั่งน้ำหนัก ต้นทุนและผลตอบแทนก่อนลงมือ ด้านการเงินปีนี้คล่องตัวมาก รายรับมีหลายทางเข้ามา ทั้งจากงานประจำ งานเสริม หรือรายได้จากการลงทุนระยะสั้น ที่คุณตัดสินใจอย่างมีเหตุผล แต่ต้องระวังการลงทุนแบบเสี่ยงสูง ที่อาศัยโชคหรือคำเชียร์จากคนรอบข้าง อย่าเข้าไปในข้อตกลงที่ไม่ชัดเจน และอย่าใช้เงินสำรองฉุกเฉินมาลงทุนทั้งหมด ควรกั้นเงินออมไว้ก่อนจะนำส่วนหนึ่งไปลงทุนในสิ่งที่ศึกษามาอย่างรอบคอบ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆ จะช่วยให้เห็นภาพชัดว่าควรเก็บเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ และถ้ามีรายได้พิเศษ ให้แบ่งเก็บอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันความผันผวนในอนาคต สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่ห้ามมองข้าม แม้ว่าจะมีงานเยอะและเงินดี แต่หากละเลยสุขภาพจะทำให้เสียมากกว่าคุ้ม ควรจัดเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายแบบพอเหมาะ เน้นการยืดเหยียดและการฝึกลมหายใจ เพราะชาวมีนอาจมีแนวโน้มเครียดสะสมจากภาระความคิด นอนให้เป็นเวลา ตรวจสุขภาพประจำปี ไม่ดื่มของที่ทำลายตับหรือระบบย่อยมากเกินไป หากรู้สึกเหนื่อยไม่หาย ควรปรึกษาแพทย์ทันที อย่าฝืนจนกลายเป็นการเจ็บป่วยเรื้อรัง เรื่องความรักความสัมพันธ์ปีนี้มีโอกาสดีสำหรับคนที่เปิดใจ คนโสดอาจได้พบคนที่เข้ากันได้ในระดับลึก มีความรู้สึกเชื่อมโยงทางจิตใจและความคิดมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ต้องระวังเรื่องการสื่อสาร การเก็บความคาดหวังไว้คนเดียวจะเกิดปัญหา พูดคุยกันให้ชัดเจนเรื่องแผนการเงิน เป้าหมายชีวิต และขอบเขตความเป็นส่วนตัว ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ทำด้วยกันและรับผิดชอบร่วมกัน จะทำให้สัมพันธ์แน่นขึ้น การไหว้พระและการทำบุญในปีนี้จะส่งผลดีอย่างจับต้องได้ ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ต้องตั้งใจ ทำบุญด้วยจิตใจบริสุทธิ์ เช่น ตักบาตรใส่บาตรทุกเช้าเมื่อมีโอกาส ถวายสังฆทาน บริจาคอาหารหรือของ
ท่านผู้ชมที่เคารพ เมื่อพูดถึงชาวราศีมีนที่เกิดในวันอาทิตย์ หรือมีพลังอาทิตย์เด่นอยู่ในดวง จะได้เห็นลักษณะเฉพาะที่ผสมผสานความอ่อนโยนของราศีมีน กับความอบอุ่น และความมั่นใจจากพลังอาทิตย์ไปพร้อมกัน คนกลุ่มนี้มักมีหัวใจอ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีจินตนาการกว้าง และเชื่อมโยงกับความรู้สึกได้ลึก แต่สิ่งที่แตกต่างออกมาคือ ความกล้าแสดงออก และความสามารถในการเป็นผู้นำเมื่อสถานการณ์ต้องการ อารมณ์ของเขามีความละเอียดอ่อน แต่เมื่ออาทิตย์ในดวงทำงาน เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองจมอยู่กับความฝันเพียงอย่างเดียว เขาจะพยายามฉายตัวตนออกมาอย่างชัดเจน ให้คนเห็นคุณค่าและผลงาน ความอบอุ่นที่ปล่อยออกมาทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ อยากเข้าใกล้ และในเวลาเดียวกัน เขาก็มีเสน่ห์แบบมีเกียรติ ที่ดึงดูดโอกาสและคนดีๆเข้ามา ในการงานลักษณะนี้มักเด่น ในงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ร่วมกับการปรากฏตัว เช่นงานศิลป์ที่ต้องนำเสนอ งานด้านการดูแลรักษา งานให้คำปรึกษา หรืองานที่ต้องสื่อสารความรู้สึกและแรงบันดาลใจ แต่ก็สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำทีม หรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบได้ดี ถ้าให้โอกาสตัวเองแสดงออกอย่างมีวินัย ชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ จะสามารถสร้างชื่อเสียงได้จากการที่คนเห็นว่าทำงานด้วยหัวใจและมุมมองที่ลึกซึ้ง ควรระวังการรับงานมากเกินไป เพราะใจอยากช่วย แต่ถ้าจัดการเวลาและขีดความสามารถให้ชัดเจน จะได้ผลทั้งความสำเร็จและชื่อเสียงที่ยั่งยืน ด้านการเงินจะมีจังหวะดี เพราะความมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือดึงโอกาสเข้ามา รายได้มักมาจากหลายทาง ทั้งงานประจำ งานพิเศษ หรือผลตอบแทนจากผลงานที่แสดงออกชัดเจน แต่ต้องคุมความใจดีในการให้ ยิ่งใจป้ำมากเท่าไหร่ อาจเสียโอกาสในการสะสมทรัพย์สินได้ ความรอบคอบในการจัดการเงิน การกันเงินออมไว้ในส่วนที่ควรมี และการตัดสินใจทางการเงินอย่างมีเหตุผล จะช่วยให้ทรัพย์สินเติบโตได้จริงๆ อย่าให้ความฝันหรือความปรารถนาดีทำให้คุณเสียเปรียบทางการเงิน ฝึกแยกความอยากช่วยกับความสามารถที่มีจริง เพื่อรักษาสมดุล สุขภาพของชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน และการจัดตารางชีวิตให้สม่ำเสมอ เพราะใจที่ละเอียดอ่อนของคุณ ถ้ารวมกับความรับผิดชอบและความกระตือ
สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสจะได้อิทธิพลจากพฤหัสซึ่งเป็นดาวครู ให้ความรู้ ความรอบรู้ และมีโอกาสทางโชคลาภจากการเรียนรู้ หรือการประพฤติตนในแนวทางที่ถูกต้อง ชาวมีนวันพฤหัสมักมีสติปัญญาและความคิดลึกซึ้ง เมื่อใช้ความรู้จริงจัง จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรม การงานมักไต่เต้าได้จากความน่าเชื่อถือและความรู้ ในด้านการเงินมักมีช่องทางที่มั่นคง หากรู้จักเก็บออมและลงทุนอย่างมีสติ ส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีแสงไฟแห่งความเป็นผู้นำและเสน่ห์ส่วนตัวเข้ามาผสม ทำให้มีคนให้โอกาส และมีรายได้จากการปรากฏตัว หรือการรับผิดชอบ งานที่ต้องออกหน้า งานที่ต้องตัดสินใจ จะส่งผลดีต่อชื่อเสียงและเงินทอง แต่ต้องระวังเรื่องการใช้พลังมากเกินไป จนลืมพักผ่อน รักษาสมดุลให้ดี ถ้าถามถึงเดือนไหนและวันที่เท่าไหร่โดยเฉพาะ ช่วงที่ชาวราศีมีนได้พลังเด่นคือช่วงปลายกุมภาพันธ์ ถึงกลางมีนาคม สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสจะได้อิทธิพลจากพฤหัสซึ่งเป็นดาวครู ให้ความรู้ ความรอบรู้ และมีโอกาสทางโชคลาภจากการเรียนรู้ หรือการประพฤติตนในแนวทางที่ถูกต้อง ชาวมีนวันพฤหัสมักมีสติปัญญาและความคิดลึกซึ้ง เมื่อใช้ความรู้จริงจัง จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรม การงานมักไต่เต้าได้จากความน่าเชื่อถือและความรู้ ในด้านการเงินมักมีช่องทางที่มั่นคง หากรู้จักเก็บออมและลงทุนอย่างมีสติ ส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีแสงไฟแห่งความเป็นผู้นำและเสน่ห์ส่วนตัวเข้ามาผสม ทำให้มีคนให้โอกาส และมีรายได้จากการปรากฏตัว หรือการรับผิดชอบ งานที่ต้องออกหน้า งานที่ต้องตัดสินใจ จะส่งผลดีต่อชื่อเสียงและเงินทอง แต่ต้องระวังเรื่องการใช้พลังมากเกินไป จนลืมพักผ่อน รักษาสมดุลให้ดี ถ้าถามถึงเดือนไหนและวันที่เท่าไหร่โดยเฉพาะ ช่วงที่ชาวราศีมีนได้พลังเด่นคือช่วงปลายกุมภาพันธ์ ถึงกลางมีนาคม
ท่านผู้ชมที่เคารพ เมื่อพูดถึงชาวราศีมีนที่เกิดในวันอาทิตย์ หรือมีพลังอาทิตย์เด่นอยู่ในดวง จะได้เห็นลักษณะเฉพาะที่ผสมผสานความอ่อนโยนของราศีมีน กับความอบอุ่น และความมั่นใจจากพลังอาทิตย์ไปพร้อมกัน คนกลุ่มนี้มักมีหัวใจอ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีจินตนาการกว้าง และเชื่อมโยงกับความรู้สึกได้ลึก แต่สิ่งที่แตกต่างออกมาคือ ความกล้าแสดงออก และความสามารถในการเป็นผู้นำเมื่อสถานการณ์ต้องการ อารมณ์ของเขามีความละเอียดอ่อน แต่เมื่ออาทิตย์ในดวงทำงาน เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองจมอยู่กับความฝันเพียงอย่างเดียว เขาจะพยายามฉายตัวตนออกมาอย่างชัดเจน ให้คนเห็นคุณค่าและผลงาน ความอบอุ่นที่ปล่อยออกมาทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ อยากเข้าใกล้ และในเวลาเดียวกัน เขาก็มีเสน่ห์แบบมีเกียรติ ที่ดึงดูดโอกาสและคนดีๆเข้ามา ในการงานลักษณะนี้มักเด่น ในงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ร่วมกับการปรากฏตัว เช่นงานศิลป์ที่ต้องนำเสนอ งานด้านการดูแลรักษา งานให้คำปรึกษา หรืองานที่ต้องสื่อสารความรู้สึกและแรงบันดาลใจ แต่ก็สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำทีม หรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบได้ดี ถ้าให้โอกาสตัวเองแสดงออกอย่างมีวินัย ชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ จะสามารถสร้างชื่อเสียงได้จากการที่คนเห็นว่าทำงานด้วยหัวใจและมุมมองที่ลึกซึ้ง ควรระวังการรับงานมากเกินไป เพราะใจอยากช่วย แต่ถ้าจัดการเวลาและขีดความสามารถให้ชัดเจน จะได้ผลทั้งความสำเร็จและชื่อเสียงที่ยั่งยืน ด้านการเงินจะมีจังหวะดี เพราะความมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือดึงโอกาสเข้ามา รายได้มักมาจากหลายทาง ทั้งงานประจำ งานพิเศษ หรือผลตอบแทนจากผลงานที่แสดงออกชัดเจน แต่ต้องคุมความใจดีในการให้ ยิ่งใจป้ำมากเท่าไหร่ อาจเสียโอกาสในการสะสมทรัพย์สินได้ ความรอบคอบในการจัดการเงิน การกันเงินออมไว้ในส่วนที่ควรมี และการตัดสินใจทางการเงินอย่างมีเหตุผล จะช่วยให้ทรัพย์สินเติบโตได้จริงๆ อย่าให้ความฝันหรือความปรารถนาดีทำให้คุณเสียเปรียบทางการเงิน ฝึกแยกความอยากช่วยกับความสามารถที่มีจริง เพื่อรักษาสมดุล สุขภาพของชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน และการจัดตารางชีวิตให้สม่ำเสมอ เพราะใจที่ละเอียดอ่อนของคุณ ถ้ารวมกับ
ชาวราศีมีนในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่โชคชะตาเปิดทางให้เห็นโอกาสทางการเงินอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพียงแค่ได้รายได้แบบพอใช้ แต่มีแนวโน้มจะเป็นช่วงที่เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนรู้สึกว่า มีเหลือใช้ เหลือเก็บจริงๆ แต่ไม่ใช่ว่าจะมายกแผงโดยไม่ต้องทำอะไรเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นผลจากการเตรียมตัว การเปิดรับโอกาส และการตัดสินใจที่ฉลาดในช่วงเวลาที่เหมาะสม ดังนั้น ถ้ารู้สึกว่าโชคดี อย่าเพิ่งปล่อยให้ความตื่นเต้นนำพาไปสู่ความประมาท ต้องรักษาวินัยทางการเงินควบคู่ไปด้วย การงานปีนี้จะมีโอกาสให้คุณได้รับผิดชอบงานใหญ่ งานที่เห็นผลเป็นตัวเงินหรือผลงานที่คนอื่นจดจำได้ คนที่ทำงานประจำอาจได้เลื่อนขั้น หรือได้รับโปรเจกต์ที่ทำให้ชื่อเสียงโดดเด่น ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์จะมีงานที่จ่ายดีเข้ามาเป็นช่วงๆ ให้ระวังการรับงานที่มากเกินตัว จนทำให้คุณไม่มีเวลาพัก อย่ากลัวที่จะใช้คำว่า ไม่ เมื่อเห็นว่างานนั้นจะฉุดให้คุณเสียทั้งคุณภาพและสุขภาพ การร่วมมือกับคนที่มีทักษะเติมเต็มกัน จะได้ผลดีกว่า พยายามทำทุกอย่างเอง และถ้ามีโอกาสขยายธุรกิจ ควรสำรวจตลาด ชั่งน้ำหนัก ต้นทุนและผลตอบแทนก่อนลงมือ ด้านการเงินปีนี้คล่องตัวมาก รายรับมีหลายทางเข้ามา ทั้งจากงานประจำ งานเสริม หรือรายได้จากการลงทุนระยะสั้น ที่คุณตัดสินใจอย่างมีเหตุผล แต่ต้องระวังการลงทุนแบบเสี่ยงสูง ที่อาศัยโชคหรือคำเชียร์จากคนรอบข้าง อย่าเข้าไปในข้อตกลงที่ไม่ชัดเจน และอย่าใช้เงินสำรองฉุกเฉินมาลงทุนทั้งหมด ควรกั้นเงินออมไว้ก่อนจะนำส่วนหนึ่งไปลงทุนในสิ่งที่ศึกษามาอย่างรอบคอบ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆ จะช่วยให้เห็นภาพชัดว่า ควรเก็บเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ และถ้ามีรายได้พิเศษ ให้แบ่งเก็บอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันความผันผวนในอนาคต สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่ห้ามมองข้าม แม้ว่าจะมีงานเยอะและเงินดี แต่หากละเลยสุขภาพจะทำให้เสียมากกว่าคุ้ม ควรจัดเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายแบบพอเหมาะ เน้นการยืดเหยียดและการฝึกลมหายใจ เพราะชาวมีนอาจมีแนวโน้มเครียดสะสมจากภาระความคิด นอนให้เป็นเวลา ตรวจสุขภาพประจำปี ไม่ดื่มของที่ทำลายตับหรือระบบย่อยมากเกินไป หากรู้สึกเหนื่อยไม่หาย ควรปรึกษาแพทย์ทันที อย่าฝืนจนกลายเป็นการเจ็บป่วยเรื้อรัง เรื่องความรักความสัมพันธ์ปีนี้มีโอกาสดีสำหรับคนที่เปิดใจ คนโสดอาจได้พบคนที่เข้ากันได้ในระดับลึก มีความรู้สึกเชื่อมโยงทางจิตใจและความคิดมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ต้องระวังเรื่องการสื่อสาร การเก็บความคาดหวังไว้คนเดียวจะเกิดปัญหา พูดคุยกันให้ชัดเจนเรื่องแผนการเงิน เป้าหมายชีวิต และขอบเขตความเป็นส่วนตัว ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ทำด้วยกันและรับผิดชอบร่วมกัน จะทำให้สัมพันธ์แน่นขึ้น การไหว้พระและการทำบุญในปีนี้จะส่งผลดีอย่างจับต้องได้ ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ต้องตั้งใจ ทำบุญด้วยจิตใจบริสุทธิ์ เช่น ตักบาตรใส่บาตรทุกเช้าเมื่อมีโอกาส ถวายสังฆทาน บริจาคอาหารหรือของจำเป็นให้คนยากจน การถวายน้ำดื่มหรือปอดปลาเพื่อเสริมความเป็น
สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสจะได้อิทธิพลจากพฤหัสซึ่งเป็นดาวครู ให้ความรู้ ความรอบรู้ และมีโอกาสทางโชคลาภจากการเรียนรู้ หรือการประพฤติตนในแนวทางที่ถูกต้อง ชาวมีนวันพฤหัสมักมีสติปัญญาและความคิดลึกซึ้ง เมื่อใช้ความรู้จริงจัง จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรม การงานมักไต่เต้าได้จากความน่าเชื่อถือและความรู้ ในด้านการเงินมักมีช่องทางที่มั่นคง หากรู้จักเก็บออมและลงทุนอย่างมีสติ ส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีแสงไฟแห่งความเป็นผู้นำและเสน่ห์ส่วนตัวเข้ามาผสม ทำให้มีคนให้โอกาส และมีรายได้จากการปรากฏตัว หรือการรับผิดชอบ งานที่ต้องออกหน้า งานที่ต้องตัดสินใจ จะส่งผลดีต่อชื่อเสียงและเงินทอง แต่ต้องระวังเรื่องการใช้พลังมากเกินไปจนลืมพักผ่อน รักษาสมดุลให้ดี ท่านผู้ชมที่เคารพ เมื่อพูดถึงชาวราศีมีนที่เกิดในวันอาทิตย์ หรือมีพลังอาทิตย์เด่นอยู่ในดวง จะได้เห็นลักษณะเฉพาะที่ผสมผสานความอ่อนโยนของราศีมีน กับความอบอุ่น และความมั่นใจจากพลังอาทิตย์ไปพร้อมกัน คนกลุ่มนี้มักมีหัวใจอ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีจินตนาการกว้าง และเชื่อมโยงกับความรู้สึกได้ลึก แต่สิ่งที่แตกต่างออกมาคือ ความกล้าแสดงออก และความสามารถในการเป็นผู้นำเมื่อสถานการณ์ต้องการ อารมณ์ของเขามีความละเอียดอ่อน แต่เมื่ออาทิตย์ในดวงทำงาน เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองจมอยู่กับความฝันเพียงอย่างเดียว เขาจะพยายามฉายตัวตนออกมาอย่างชัดเจน ให้คนเห็นคุณค่าและผลงาน ความอบอุ่นที่ปล่อยออกมาทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ อยากเข้าใกล้ และในเวลาเดียวกัน เขาก็มีเสน่ห์แบบมีเกียรติ ที่ดึงดูดโอกาสและคนดีๆเข้ามา ในการงานลักษณะนี้มักเด่น ในงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ร่วมกับการปรากฏตัว เช่นงานศิลป์ที่ต้องนำเสนอ งานด้านการดูแลรักษา งานให้คำปรึกษา หรืองานที่ต้องสื่อสารความรู้สึกและแรงบันดาลใจ แต่ก็สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำทีม หรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบได้ดี ถ้าให้โอกาสตัวเองแสดงออกอย่างมีวินัย ชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ จะสามารถสร้างชื่อเสียงได้จากการที่คนเห็นว่าทำงานด้วยหัวใจและมุมมองที่ลึกซึ้ง ควรระวังการรับงานมากเกินไป เพราะใจอยากช่วย แต่ถ้าจัดการเวลาและขีดความสามารถให้ชัดเจน จะได้ผลทั้งความสำเร็จและชื่อเสียงที่ยั่งยืน ด้านการเงินจะมีจังหวะดี เพราะความมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือดึงโอกาสเข้ามา รายได้มักมาจากหลายทาง ทั้งงานประจำ งานพิเศษ หรือผลตอบแทนจากผลงานที่แสดงออกชัดเจน แต่ต้องคุมความใจดีในการให้ ยิ่งใจป้ำมากเท่าไหร่ อาจเสียโอกาสในการสะสมทรัพย์สินได้ ความรอบคอบในการจัดการเงิน การการเงินออมไว้ในส่วนที่ควรมี และการตัดสินใจทางการเงินอย่างมีเหตุผล จะช่วยให้ทรัพย์สินเติบโตได้จริงๆ อย่าให้ความฝันหรือความปรารถนาดีทำให้คุณเสียเปรียบทางการเงิน ฝึกแยกความอยากช่วยกับความสามารถที่มีจริง เพื่อรักษาสมดุล สุขภาพของชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน และการจัดตารางชีวิตให้สม่ำเสมอ เพราะใจที่ละเอียดอ่อนของคุณ ถ้ารวมกับความรับผิดชอบและความกระตือรือร้น อาจทำให้ร่างกายและจิตใจสะสมความเครียด ควรหาเวลาสำหรับการฟื้นฟู เช่น ออกกำลังกายเบาๆ ฝึกหายใจ หรือลงเดินเล่นรับแสงอ่อนในตอนเช้า เพื่อปรับจังหวะชีวิต การกินอาหารให้เพียงพอ และนอนหลับให้มีคุณภาพ เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้คุณรักษาพลังที่อาทิตย์มอบให้ได้อย่างต่อเนื่อง ในเรื่องความรัก ชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ เป็นคนที่มอบความรักอย่างจริงใจและเต็มหัวใจ ท่านผู้ชมที่เคารพ เมื่อพูดถึงชาวราศีมีนที่เกิดในวันอาทิตย์ หรือมีพลังอาทิตย์เด่นอยู่ในดวง จะได้เห็นลักษณะเฉพาะที่ผสมผสานความอ่อนโยนของราศีมีน กับความอบอุ่น และความมั่นใจจากพลังอาทิตย์ไปพร้อมกัน คนกลุ่มนี้มักมีหัวใจอ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีจินตนาการกว้าง และเชื่อมโยงกับความรู้สึกได้ลึก แต่สิ่งที่แตกต่างออกมาคือ ความกล้าแสดงออก และความสามารถในการเป็นผู้นำเมื่อสถานการณ์ต้องการ อารมณ์ของเขามีความละเอียดอ่อน แต่เมื่ออาทิตย์ในดวงทำงาน เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองจมอยู่กับความฝันเพียงอย่างเดียว เขาจะพยายามฉายตัวตนออกมาอย่างชัดเจน ให้คนเห็นคุณค่าและผลงาน ความอบอุ่นที่ปล่อยออกมาทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ อยากเข้าใกล้ และในเวลาเดียวกัน เขาก็มีเสน่ห์แบบมีเกียรติ ที่ดึงดูดโอกาสและคนดีๆเข้ามา ในการงานลักษณะนี้มักเด่น ในงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ร่วมกับการปรากฏตัว เช่นงานศิลป์ที่ต้องนำเสนอ งานด้านการดูแลรักษา งานให้คำปรึกษา หรืองานที่ต้องสื่อสารความรู้สึกและแรงบันดาลใจ แต่ก็สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำทีม หรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบได้ดี ถ้าให้โอกาสตัวเองแสดงออกอย่างมีวินัย ชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ จะสามารถสร้างชื่อเสียงได้จากการที่คนเห็นว่าทำงานด้วยหัวใจและมุมมองที่ลึกซึ้ง ควรระวังการรับงานมากเกินไป เพราะใจอยากช่วย แต่ถ้าจัดการเวลาและขีดความสามารถให้ชัดเจน จะได้ผลทั้งความสำเร็จและชื่อเสียงที่ยั่งยืน ด้านการเงินจะมีจังหวะดี เพราะความมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือดึงโอกาสเข้ามา รายได้มักมาจากหลายทาง ทั้งงานประจำ งานพิเศษ หรือผลตอบแทนจากผลงานที่แสดงออกชัดเจน แต่ต้องคุมความใจดีในการให้ ยิ่งใจป้ำมากเท่าไหร่ อาจเสียโอกาสในการสะสมทรัพย์สินได้ ความรอบคอบในการจัดการเงิน การการเงินออมไว้ในส่วนที่ควรมี และการตัดสินใจทางการเงินอย่างมีเหตุผล จะช่วยให้ทรัพย์สินเติบโตได้จริงๆ อย่าให้ความฝันหรือความปรารถนาดีทำให้คุณเสียเปรียบทางการเงิน ฝึกแยกความอยากช่วยกับความสามารถที่มีจริง เพื่อรักษาสมดุล สุขภาพของชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน และการจัดตารางชีวิตให้สม่ำเสมอ เพราะใจที่ละเอียดอ่อนของคุณ ถ้ารวมกับความรับผิดชอบและความกระตือรือร้น อาจทำให้ร่างกายและจิตใจสะสมความเครียด ควรหาเวลาสำหรับการฟื้นฟู เช่น ออกกำลังกายเบาๆ ฝึกหายใจ หรือลงเดินเล่นรับแสงอ่อนในตอนเช้า เพื่อปรับจังหวะชีวิต การกินอาหารให้เพียงพอ และนอนหลับให้มีคุณภาพ เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้คุณรักษาพลังที่อาทิตย์มอบให้ได้อย่างต่อเนื่อง ในเรื่องความรัก ชาวราศีมีนเดือนอาทิตย์ เป็นคนที่มอบความรักอย่างจริงใจและเต็มหัวใจ
สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสจะได้อิทธิพลจากพฤหัสซึ่งเป็นดาวครู ให้ความรู้ ความรอบรู้ และมีโอกาสทางโชคลาภจากการเรียนรู้ หรือการประพฤติตนในแนวทางที่ถูกต้อง
ชาวมีนวันพฤหัสมักมีสติปัญญาและความคิดลึกซึ้ง เมื่อใช้ความรู้จริงจัง จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรม การงานมักไต่เต้าได้จากความน่าเชื่อถือและความรู้ ในด้านการเงินมักมีช่องทางที่มั่นคง หากรู้จักเก็บออมและลงทุนอย่างมีสติ ส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีแสงไฟแห่งความเป็นผู้นำและเสน่ห์ส่วนตัวเข้ามาผสม ทำให้มีคนให้โอกาส และมีรายได้จากการปรากฏตัว หรือการรับผิดชอบ งานที่ต้องออกหน้า งานที่ต้องตัดสินใจ จะส่งผลดีต่อชื่อเสียงและเงินทอง แต่ต้องระวังเรื่องการใช้พลังมากเกินไป จนลืมพักผ่อน รักษาสมดุลให้ดี ถ้าถามถึงเดือนไหนและวันที่เท่าไหร่โดยเฉพาะ ช่วงที่ชาวราศีมีนได้พลังเด่นคือช่วงปลายกุมภาพันธ์ ถึงกลางมีนาคม สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสจะได้อิทธิพลจากพฤหัสซึ่งเป็นดาวครู ให้ความรู้ ความรอบรู้ และมีโอกาสทางโชคลาภจากการเรียนรู้ หรือการประพฤติตนในแนวทางที่ถูกต้อง ชาวมีนวันพฤหัสมักมีสติปัญญาและความคิดลึกซึ้ง เมื่อใช้ความรู้จริงจัง จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่เป็นรูป